สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงนิยามของค่าสัมบูรณ์ แล้วก็ตัวอย่างการคำนวณง่ายๆ แล้วก็สมบัติของค่าสัมบูรณ์จบไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็เลยจะมาต่อด้วยเรื่องการแก้สมการพหุนามที่มีค่าสัมบูรณ์นะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยผมเรียบเรียงมาจากหนังสือเรียนสสวทชั้นม.4 นะครับ ในบทที่ 3 Section 3.11 นะครับ Section 3.11 เนี่ยที่จริงเขาจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือเรื่องนี้นะครับ การแก้สมการที่มีค่าสัมบูรณ์เนี่ย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งผมจะใส่ไว้ในคลิปถัดไปนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องการแก้อสมการที่มีค่าสัมบูรณ์นะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยการแก้สมการที่มีค่าสัมบูรณ์เนี่ยทฤษฎีบทหลักที่เราใช้มีแค่อันเดียวนะครับ ที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คืออันนี้ บอกว่าเวลาแก้สมการ absolute x เท่ากับ a เนี่ยคำตอบมี 2 อันคือ x เท่ากับ a หรือลบ a นะครับคอมมาตรงนี้คั่นด้วยหรือนะครับแต่ทฤษฎีบทนี้ใช้ได้เมื่อ a เป็นบวกนะครับ เป็นจำนวนจริงบวก แต่ถ้าเป็น 0 หรือเป็นลบเนี่ยก็คำตอบก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะมาพูดในตัวอย่างนะครับ ส่วนแล้วก็ทฤษฎีบทอื่นๆ หรือนิยามหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะมาทบทวนในตัวอย่างเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ขอเริ่มเลยนะครับ มาดูตัวอย่างแรกครับแบบง่ายๆก่อน ก็คือให้แก้สมการ absolute 2x บวก1เท่ากับ5เนี่ย มันมี 2 วิธีนะครับ ก็คือใช้นิยามกับใช้ทฤษฎีบท ซึ่งผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ ที่บอกว่าเวลาเราแก้สมการ absolute x เท่ากับ a เนี่ย ตอบ x เป็น a หรือลบ a นะครับ อย่างเช่นในข้อนี้ถ้าเราใช้ทฤษฎีบทก็จะจบอย่างรวดเร็วนะ ก็คือมองตัวนี้เป็น x เนี่ย ก็คือ absolute ตัวนี้เท่ากับ absolute x เท่ากับ a เนี่ยนะครับ ก็จะได้ว่า x เท่ากับ a หรือลบ a เนี่ยนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือโจทย์นะครับ แล้วก็มองตัวนี้ 2x บวก1เป็น x เนี่ย มันออกมาเป็น a หรือลบ a อย่างนี้ แล้วเราก็แก้สมการไปตามปกติครับ ก็จะเป็น 2x เท่ากับ 4 กับลบ 6 พอหารด้วย 2 ก็คือเหลือ 2 กับลบ 3 นะครับ ดังนั้นถ้าถามถึงเซตคำตอบของสมการนี้ก็ตอบได้เลยว่าคือ 2 กับลบ 3 หรือลบ 3 กับ 2 นี้ก็ได้นะครับ ตามนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถใช้นิยามในการแก้สมการนี้ได้ด้วย ซึ่งจะดูยุ่งยากกว่านี้ แต่ว่าอยากให้เรียนรู้ไว้ด้วย เพราะว่าเวลามันใช้ทฤษฎีแบบนี้เป๊ะไม่ได้เนี่ยนะครับ บางทีเราก็ต้องย้อนกลับไปดูนิยามของค่าสัมบูรณ์เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการใช้นิยามเพื่อแก้โจทย์ปัญหานี้นะครับนิยามทบทวนอย่างรวดเร็วนะครับ absolute x เนี่ยตอบ x ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แล้วก็ตอบลบ x ถ้า x น้อยกว่า 0 นะครับ ดังนั้นอย่างเช่นตรงนี้ก็คือผมจะถอด absolute ออกมา ผมก็ต้องอยากรู้ว่าตรงนี้มันมากกว่าเท่ากับ 0 หรือน้อยกว่า 0 เนี่ยตามเคสอย่างเงี้ย มันก็เลยแบ่งเป็น 2 กรณีนะครับ ดังนั้นขอกั้นก่อนนะ สมมุติผมจะใช้นิยามนะครับ ผมก็จะบอกว่ากรณี ที่1นะครับก็คือ 2x บวก1มากกว่าเท่ากับ0เนี่ยดังนั้น2 absolute 2x บวก1เนี่ยพอข้างในมากกว่า0ก็เลยตอบไปด้วยเป็น 2x บวก1นะครับแล้ว สมการจาก ที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับเราถอน absolute ออกมามันก็จะเหลือ 2x บวก1เท่ากับ5พอได้คำตอบอะไรมาปุ๊บเนี่ยต้องเช็คกับสมมุติฐานในที่เราสมมุติไว้ในกรณีที่1ด้วยนะครับก็คือตรงเนี้ย ถ้าเราแก้อสมการออกมาเนี่ยมันจะเป็น x มากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2แล้วเราก็จะเห็นว่า 2 <coughs> เนี่ยมากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน2เพราะฉะนั้นเนี่ย x เท่ากับ2เนี่ยใช้ได้นะครับก็คือเข้ากับกรณีนี้นะครับแล้วก็ เราก็มาดูกรณีที่2นะครับก็คือ 2x บวก1เนี่ยน้อยกว่า0พอมันน้อยกว่า0ก็เลยได้ว่า absolute 2x บวก1เนี่ยต้องตอบเป็นลบ 2x บวก1ดังนั้นสมการอันเดิมเนี่ยนะครับเราถอน absolute ออกมาใส่ลบเข้าไปมันก็เลยออกมาเป็น ลบ 2x บวก1เท่ากับ5หรือ 2x บวก1เท่ากับลบ5พอแก้มาก็จะเป็น ลบ3แล้วเราต้องเอาดูด้วยนะครับว่าลบ3มันสอดคล้องกับ สมการที่เราตั้งไว้ไหมซึ่งพอแทนลบ3เข้าไปเนี่ยนะครับ ลบ3คูณ2เป็นลบ6ลบ6บวก1ก็น้อยกว่า0จริงๆเนี่ยแสดงว่าลบ3กับสมมติฐานที่เราตั้งไว้เนี่ยเข้ากันนั้นลบ3ก็คือใช้ได้เหมือนกันหรือจะแก้สมการนี้ก็ได้นะครับก็คือ x น้อยกว่าลบ1ส่วน2นะครับถ้าเราทำแบบเดิมนะสมการเนี้ยถ้าแก้ออกมาก็คือ x น้อยกว่าลบ1ส่วน2ซึ่งจะเห็นว่าลบ3เนี่ยน้อยกว่าลบ1ส่วน2ก็เลยเพราะฉะนั้น x เท่ากับลบ3ก็ใช้ได้นะครับ แล้วเราก็เอาขอคั่นก่อนนะครับแล้วเราก็เอา2กรณีมา union กันนะครับดังนั้น2ก็ใช้ได้ลบ3ก็ใช้ได้ก็เอามา union กันเลยนะครับคำตอบก็เลยเป็นลบ3กับ2ตามนี้นะครับก็คือเหมือนกัน คราวนี้โดยทั่วไปครับพูดถึงโดยทั่วไปก่อนว่าเวลาเรา แก้สมการหรืออสมการโดยการแยกกรณีแบบในข้อนี้นะครับ วิธีก็คือว่า ขอเขียนขีดดูนะก็คือสมมติกรณีที่1เราก็สมมติอะไรไปเนี่ย พิจารณาเฉพาะกรณีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็แก้สมการหรืออสมการไปเรื่อยๆได้คำตอบอะไรมาเนี่ยเราจะมา intersect กับตรงนี้นะครับคือเช็คกันว่ามันเข้ากันไหมแล้วก็เราก็เลือกเฉพาะคำตอบที่มันเข้ากันกับการที่เราสมมติกรณีที่1ไว้นะครับพอได้อะไรมาก็คือนั่นคือคำตอบของกรณีที่1กรณีที่2ก็ทำนองเดียวกันครับเราสมมุติอะไรก็แล้วแต่แล้วก็แก้ไปนะครับพอได้คำตอบสุดท้ายมาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะไปเช็คว่ามันเข้ากับที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกไหมถ้าไม่เข้าตัดคำตอบนั้นทิ้งถ้าเข้ากันเนี่ยก็คำตอบนั้นก็ใช้ได้ ดังนั้นไม่ว่าจะมี1 2 3 4 5 กี่กรณีก็ตามเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนมันครบทุกกรณีพอครบทุกกรณีแล้วเราก็เอาคำตอบของแต่ละกรณีมา union กันก็จะได้คำตอบที่ต้องการนะครับ คราวนี้มันก็จะเกิดคำถามว่าแล้วถ้าเกิดตรงเนี้ย มันไม่ใช่ตัวที่มากกว่า0มันก็จะไม่ตรงกับทฤษฎีบทใช่ไหมครับเพราะว่าทฤษฎีบทเนี่ยเวลาแก้สมการเนี่ยครับ absolute x เท่ากับ a เนี่ยแล้วตอบออกมาเป็น a หรือลบ a เนี่ยนะครับ เราต้องเอา a ที่มากกว่า0ถึงจะทำได้ ดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงว่าถ้าเกิดตรงเนี้ย มันไม่ใช่ตัวที่มากกว่า0เนี่ยเราจะแก้ออกมายังไงนะครับก็คือผมเขียนตรงนี้ละ อย่างแรกนะครับถ้า a เป็น0แล้วเราจะแก้สมการ absolute x เท่ากับ a ซึ่งเมื่อ a เป็น0ก็คือ absolute x เท่ากับ0ซึ่งเรารู้แล้วว่า absolute x เท่ากับ0เนี่ยก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ0นะครับดังนั้นอย่างเช่นถ้ามันเป็นโจทย์อย่างเงี้ย สมมติผมตั้งโจทย์เพิ่มก่อนนะตัวอย่าง 1.5 เงี้ยเนาะก็คือว่าสมมติ ให้ดู3 absolute 3x บวก1เท่ากับ0เนี่ยจริงๆก็คือคิดแบบเดิมก็จะเป็น 3x บวก1เท่ากับ0นั่นแหละนะครับซึ่งก็คือ x เท่ากับลบ1ส่วน3อันนี้สังเกตด้วยว่าถ้าเราท่องแบบเดิมก็ยังได้คำตอบแบบเดิมนะตรงที่ว่า absolute x เท่ากับ a เนี่ยเราตอบว่า x เท่ากับ a หรือลบ a แต่ว่า0กับลบ0มันก็อันเดียวกันดังนั้นก็เลยเหลือคำตอบเดียวตามนี้นะครับ ซึ่งก็คือลบ1ส่วน3อย่างนี้เป็นต้น คราวนี้อันที่2ครับถ้าเกิด a น้อยกว่า0ล่ะเราจะตอบว่ายังไงนะครับ absolute x เท่ากับ a เวลา a น้อยกว่า0เนี่ยเราจะตอบว่าไม่มีคำตอบของสมการนะครับหรือว่าถ้าเซตคำตอบก็จะตอบว่าเป็นเซตว่างเพราะอะไรเช่นสมมุติผมตั้งเป็นตัวอย่างที่ 1.6 เนาะ ตัวอย่างที่ 1.6 เนี่ยถ้าผมเป็นตั้งไปเป็น 4x บวก7นะครับเท่ากับลบ2เนี่ยเราก็จะตอบทันทีว่าสมการนี้ไม่มีคำตอบหรือเซตคำตอบคือเซตว่างเพราะเรารู้ว่า จากในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับเรื่องสมบัติของค่าสัมบูรณ์เนี่ยเรารู้ว่าค่าสัมบูรณ์ของจำนวนจริงใดๆเนี่ยจะมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอนะครับดังนั้นก็คือไม่ว่า x เป็นจำนวนจริงใดๆก็ตามเนี่ย absolute ของ 4x บวก7เนี่ยมันจะมากเท่ากับ0เสมอ ดังนั้นเนี่ย มันไม่มีทางเท่ากับลบ2นะครับดังนั้น ไม่มีคำตอบนะครับ ก็คือไม่มีทางเป็นลบ2เนาะเพราะมันต้องมากกว่าเท่ากับ0ก็เลยจบนะครับ ก็จบตัวอย่าง พวกนี้นะครับต่อไปมาดูตัวอย่างที่2ครับตัวอย่างที่2เนี่ยมัน ไม่เหมือนตัวอย่างแรกเพราะว่าคราวนี้ไม่รู้เลยนะครับว่าตรงเนี้ย มัน เป็นบวกหรือเป็นลบหรือเป็น0เพราะว่ามันเป็นตัวแปร x บวก5อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับวิธีเนี่ยมีหลายวิธีอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปในข้อนี้เนี่ยจะอธิบาย3วิธีนะครับก็คือใช้นิยามใช้ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับแล้วก็แต่ต้องตรวจคำตอบด้วยนะครับแล้วก็ใช้ดัดแปลง ตามทฤษฎีบทนะครับ ใน 3 วิธีนี้นะครับ เหมือนเดิมครับนิยามก็จะดูยุ่งยากที่สุดแต่ว่าคือมันใช้ได้กับทุกข้อนะครับแล้วก็วิธีที่ 2 น่าจะเป็นวิธีที่นักเรียนชอบมากที่สุดนะเพราะว่าก็คือยกกำลังสองแล้วก็นั่งทำไปตามปกติแล้วก็ตรวจคำตอบเนี่ยจะเป็นวิธีที่ไม่ยาวแน่นอนนะครับยังไงก็สั้นกว่านิยามแน่ๆล่ะ แล้วก็ อยากให้ศึกษาแบบนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นแนวคิดที่ดีแล้วก็สั้นลงกว่าเดิมด้วยสั้นกว่าวิธีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ต้องตรวจคำตอบนะครับโอเคมาดู วิธี ที่น่าจะดูง่ายที่สุดสำหรับนักเรียนก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ถ้ายกกำลังสองทั้งสองข้างก็คือเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีทฤษฎีอะไรบ้างที่เราทำอย่างนี้ได้เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวนะขอเขียนนี้ก่อน เราทำอย่างนี้ได้เพราะว่าเวลาเรามีสมมุติมี a เท่ากับ b เนี่ย เราสามารถสรุปได้ว่า a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสอง อันนี้ได้แน่ๆดังนั้นจากบรรทัดนี้บรรทัดนี้เรายกทั้งสองทั้งสองข้างได้แน่ๆนะครับยังก็เท่ากันอยู่ ส่วนอีกอันนึงที่เราใช้ก็คือสมบัติของค่าสัมบูรณ์ที่บอกไปแล้วว่าเวลาเราเอาค่าสมบูรณ์ของ x ยกกำลังสองเนี่ยค่าสมบูรณ์มันจะหายไปนะครับดังนั้นก็คือเนี่ยพอผมยกกำลังสองก็เลยไม่ต้องเขียนค่าสมบูรณ์ละก็เลยเป็นแบบนี้ พอเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นสมการธรรมดาที่เราเคยแก้มาแล้วไม่ได้มีค่าสัมบูรณ์แล้วเนี่ยนะเราเอา มาอยู่ข้างเดียวกันนะครับจับลบกันนี้นะครับเพราะยังไงเดี๋ยวเราจะแยกตัวประกอบอยู่แล้วแล้วก็เรามีสูตร ที่เราท่องมาตั้งนานแล้วว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ยเท่ากับหน้าลบหลังหน้าบวกหลังนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งแยกเองใหม่เนาะแล้วก็ไม่ต้องคิดเลขเยอะด้วยการกระจายด้วยดังนั้นมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับก็จะเป็นหน้านะครับลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังนะครับ อันนี้ก็จะออกมาเป็น x ลบ6อันนี้ออกมาเป็น 3x บวก4นะครับ นี่ เป็น6หรือลบ4ส่วน3ต้องอย่าลืมตรวจคำตอบด้วยนะครับเพราะว่าบางทีคำตอบมันจะเกิน ที่คำตอบเกินเพราะอะไรนะครับก็คือมาจากตรงทฤษฎีตรงนี้อีกนะตรงที่ว่าเวลา a เท่ากับ b เนี่ยเราสรุปได้ว่า a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองแต่ว่ามันกลับมาไม่ได้ก็คือว่าเวลา a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็น a เท่ากับ b นะครับคืออย่าลืมว่าที่ผมบอกไปเวลา a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองเนี่ยเราถอดรูททั้งสองข้างได้เหมือนกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาถอด square root a กำลังสองอย่าไปตอบ a เฉยมันต้องตอบ absolute a นะครับ ดังนั้นก็คือจากเดิมที่ a เท่ากับ b เรายกทั้งสองได้ ทั้งสองข้างได้แต่พอจะกลับเนี่ยมันกลับแล้วมันไม่เหมือนเป็น a เท่ากับ b มันได้ว่า a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองเนี่ย มันสรุปได้แค่ absolute a เท่ากับ absolute b แสดงว่าตรงเนี้ยคือ มันไม่ได้เหมือนอันเดิมนั่นเองนะครับเวลาเราทำออกมาก็เลยต้องมีการตรวจคำตอบนิดนึงนะครับว่าเราอาจจะได้คำตอบเกินมาหรือเปล่า อย่างเช่น ผมก็แทน 6 เข้าไปนะครับ absolute 2x ลบ1เท่ากับ x บวก5จริงไหมเนี่ย เราต้องตรวจใส่ 6 เข้าไป 6 2 12ลบ1เป็น 11นะครับ แล้วก็6บวก5ก็เป็น 11 เท่ากับ 11 เป็นจริงเนาะ อันนี้อาจจะเป็นวิธีแทนแบบเด็กๆนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเขียนสวยๆให้ดูนะเวลาจริงๆนะเวลาแทนตรวจคำตอบเนี่ย มันควรจะตรวจอย่างนี้นะให้ x เท่ากับลบ4ส่วน3เนี่ยนะแล้วก็คำนวณทีละอันนะก็คือ absolute 2x ลบ1ก็จะเป็น2คูณนี่ก็เป็นลบ8ส่วน3ลบ1นะครับแล้วก็เท่ากับ11ส่วน3เนาะ ใส่ลบพอมี absolute ก็ตอบ11ส่วน3นะครับแล้วก็มาดู x บวก5เนี่ย เท่ากับลบ4ส่วน3บวก5มันก็จะเป็น11ส่วน3เหมือนกันแล้วเราค่อยสรุปว่า 2x ลบ1เท่ากับ x บวก5เนาะเพราะมันเท่ากับ11ส่วน3เหมือนกันที่ผมบอกว่าตรงนี้มันเช็คแบบเด็กๆเพราะว่าจริงๆเขียนนี้มันก็ไม่ได้ถูก ต้องเป๊ะนะครับเพราะว่า เรากำลังจะตรวจว่ามันเท่ากันจริงไหมมันก็ควรจะเขียนว่าอันนี้เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็อีกฝั่งนึงเท่ากับเท่าไหร่แล้วลองดูว่าเท่ากันจริงไหมอะไรเงี้ยเราค่อยสรุปบรรทัดสุดท้ายแต่อันนี้มันไปเขียนแต่แรกเนาะแต่ไม่เป็นไรนี่ผมอธิบายไว้แล้วว่ากำลังจะตรวจอันนี้นะครับแล้วก็เลยนั่งตรวจแบบเด็กๆให้ดู โอเคก็จบในอันแรกนะครับตรงที่ว่าเรายกกำลังสองทั้งสองข้างและตรวจคำตอบเนี่ยเราก็จะได้ว่าทั้ง6ทั้งลบ4ส่วน3เป็นคำตอบเซตคำตอบก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะสงสัยอ้าวก็มันก็ได้ทั้งสองคำตอบนี่นะคือบางทีเนี่ยมันมีกรณีที่คำตอบมันเกินมาก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาข้อนี้ใหม่ตอนที่ใช้นิยามนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างถัดไปที่ผมเตรียมไว้แล้วว่าคำตอบมันเกินเวลายกกำลังสองนะครับก็คือตัวอย่างนี้ จาก absolute x ลบ1เท่ากับ 2x ลบ3เนี่ยเหมือนเดิมครับผมยังยกกำลังสองทั้งสองข้างได้นะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็ absolute ยกกำลังสองก็ไม่มี absolute แล้วอย่างนี้ลืมยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ไม่อยากกระจายแน่นอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวเลขมันเยอะก็เลย เอามาลบกันเลยดีกว่าเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้สูตรหน้าลบหลังนะครับ แล้วก็หน้าบวกหลัง จากนั้นก็คำนวณไปนะก็จะเป็น อย่างนี้ แล้วก็ 3x ลบ4นะครับ ดึงลบออกมาก็เป็น x ลบ2 3x ลบ4นะครับดึงลบออกมาแล้วก็เอาลบ1คูณทั้งสองข้างนะจะได้ x เป็น2กับ4ส่วน3แล้วที่ผมบอกไปถ้าใช้วิธียกทั้งสองทั้งสองข้างในกรณีนี้เนี่ย ก็ต้องตรวจคำตอบด้วยนะครับคราวนี้เรามาตรวจกันเวลา x เป็น2เนี่ยก็มาดู absolute x ลบ1กับ 2x ลบ3ว่าเท่ากันไหมคำนวณนี้ออกมาเป็น1นะครับอันนี้ก็ออกมาเป็น1ดังนั้นมันเท่ากันนะครับ แสดงว่า x เท่ากับ2เนี่ยเป็นคำตอบจริงๆนะครับ ต่อมาถ้าเราแทน x เท่ากับ4ส่วน3เนี่ย อันนี้เนี่ยก็จะออกมาเป็น1ส่วน3นะครับ 2x ลบ3ก็จะเป็น8ส่วน3ลบ3ก็จะเป็นลบ1ส่วน3นะครับ ดังนั้นไม่เท่านะ ดังนั้น4ส่วน3เราก็เลยไม่เอานะ ไม่เอา มันก็เลยเหลือแค่2ตัวเดียว ดังนั้นเราก็สรุปว่าเซตคำตอบคือเซต2ตัวเดียวนะครับ ตามที่ผมเขียนไว้ตรงนี้นะ ก็เลยจบข้อ3นะครับ โดยวิธีแบบยกกำลัง2ก็ มาลองดูนิยามกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มหน้าก่อนนะ แก้สมการ 2x ลบ1เท่ากับ x บวก5นะครับ มันจะยากในตอนแรกนั่นแหละ แต่พอชินเดี๋ยวก็ง่ายเองนะ กรณีที่ 1 ก็คือตัวใน absolute นะครับ มันเป็นตัวที่มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แล้วก็กรณีที่2เนี่ย ก็คือตัวใน absolute เนี่ยมันน้อยกว่า0นะครับ ในกรณีแรกเนี่ยตอนที่ตัวนี้มันมากกว่าเท่ากับ0เนี่ยก็ถอด absolute ออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเป็น 2x ลบ1เฉยๆแล้วก็เท่ากับ x บวก5แล้วแก้สมการออกมาเป็น x เท่ากับ6นะครับ พอได้อะไรมาเนี่ยอย่าลืมตรวจกับไอตัวที่เราตั้งไว้ในกรณีนี้นะครับ ก็คือ ตัวเนี้ยถ้าเราแก้ออกมาคือ x มากกว่าเท่ากับ1ส่วน2นะแล้วก็ 6 ก็มากกว่าเท่ากับ1ส่วน2จริงๆแสดงว่าเพราะฉะนั้น 6 ก็เป็นคำตอบได้นะครับ เป็นคำตอบ ในกรณีนี้นะครับ ต่อไปมาดูกรณีที่ตัวข้างใน absolute มันน้อยกว่า0นะครับ ถ้าตัวในตัวเนี้ยนะครับมันน้อยกว่า0เวลาถอดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นลบนะครับ ใส่ลบอย่างนี้ แล้วก็ ย้ายข้างนะครับ แล้วก็ออกมาเป็น 3x เท่ากับลบ4นะครับ ออกมาเป็นลบ4ส่วน3แล้วก็เราต้องเช็คกับตัวนี้นะครับ ว่ามันตรงกันไหม อันนี้ถ้าเราแก้สมการมาก็คือ x น้อยกว่า1ส่วน2แล้วเราจะเห็นว่าลบ4ส่วน3เนี่ยมันก็น้อยกว่า1ส่วน2จริงๆ ดังนั้นลบ4ส่วน3ก็เป็นคำตอบนะครับ แล้วเราก็เอาคำตอบของทั้ง2กรณีเนี่ยนะครับ มายูเนียนกันก็เลยเซตคำตอบก็คือลบ4ส่วน3กับ6นะครับ ตาม ที่ เคยแก้ไว้แล้วนะครับ ตามนี้ หรือในวิธีนี้นะครับ วิธีเก่าเราก็ได้คำตอบเดียวกัน คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้นิยามในข้อ3นะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอคั่นตรงนี้เลยนะ ถ้าสมมุติใช้นิยามนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเริ่ม พอคุ้นเคยกับการใช้นิยามแล้วนะ ก็คือเราจะแก้สมการโดยใช้นิยาม ก็คือเราจะแบ่งกรณีตามตัวข้างใน absolute เนี่ยว่ามันมากกว่า 0 หรือน้อยกว่า 0 นะครับ นั้นข้อนี้ถ้าเกิดจะแก้นะ ก็กรณีที่ 1 ก็คือตัวนี้มากกว่าเท่ากับ 0 กรณีที่ 2 ก็คือ x ลบ1น้อยกว่า 0 นะครับ เวลาตรงนี้มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ถอด absolute ออกมาก็ตอบตรงๆ ออกมาเป็น x ลบ1เท่ากับ 2x ลบ3แก้นะครับ มี x แล้วก็มี 2 โอเค ก็เลยได้ x เท่ากับ 2 แล้วตรงเนี้ยถ้าเราแก้สมการมาคือ x มากกว่าเท่ากับ1จะเห็นว่า 2 มากกว่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 2 เป็นคำตอบนะ เรียบร้อย x ลบ1น้อยกว่า0เนี่ย เวลาถอด absolute มาก็ใส่ลบนะครับ ก็จะเป็นลบ x ลบ1เท่ากับ 2x ลบ3ลบ x บวก1เท่ากับ 2x ลบ3ย้ายไปเป็น 3x ย้ายมาเป็น 4 ก็เลยได้ x เป็น4ส่วน3นะครับ แล้วเราก็ต้องมาเช็คกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าแก้อสมการออกมาเนี่ย มันก็คือ x น้อยกว่า 1 คราวนี้4ส่วน3เนี่ยมันไม่ได้น้อยกว่า 1 นะ x เท่ากับ4ส่วน3เนี่ยมันไม่ได้น้อยกว่า 1 เนาะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำตอบนะ เพราะเช็คแล้วมันไม่ได้ แสดงว่าคำตอบในกรณีนี้ก็คือไม่มี ดังนั้นถ้าเราเอามา union กันก็คืออันแรกเนี่ยมี 2 อันที่ 2 ไม่มีนะครับ ดังนั้นก็เลยตอบ 2 ตัวเดียว ซึ่งก็คือตรงกับที่เราหาไว้แล้วแบบนี้เหมือนกัน นี่คือการใช้นิยาม คราวนี้อันสุดท้ายละครับ ก็คือว่า เราจะมาแก้สมการพวกนี้โดยการดัดแปลงใช้ทฤษฎีบทนะครับทฤษฎีบทบอกว่าไงนะ เวลาเรามี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอลอกโจทย์ก่อนนะ ก็คือเราจะแก้สมการนี้ ก็คือในทฤษฎีบทเนี่ยเรารู้ว่า absolute x เท่ากับ a เนี่ยเราแก้ออกมาเป็น x เท่ากับ a หรือลบ a ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องรู้ว่า a มากกว่า 0 มาก่อน ดังนั้นถ้าเราอยากใช้ทฤษฎีบทนี้ก็คือเราจะต้อง ให้เหตุผลมาก่อนว่าทำไมถึงรู้ว่าตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ซึ่งจริงๆวิธีก็คือง่ายๆผมก็บอกแค่ว่านะครับ การที่ x บวก5นะครับ มันเท่ากับ absolute 2x ลบ1แล้วก็สำหรับ x ที่เป็นจำนวนจริงใดๆเนี่ย absolute ของอะไรจำนวนจริงใดก็ตามมันจะมากกว่าหรือเท่ากับ 0 อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการที่ ตัวนี้เท่ากับตัวนี้และตัวนี้มากกว่าเท่ากับ 0 แสดงว่าตัวนี้มากกว่าเท่ากับ 0 แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น x บวก5มากกว่าเท่ากับ 0 ซึ่งก็คือ x ต้องมากกว่าเท่ากับลบ5แน่นอนอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือกรณีที่เราจะต้องจำไว้ว่า x ต้องมากกว่าเท่ากับลบ5นะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปแก้สมการอันเดิมก็คือตรงนี้นะครับ x บวก5เนี่ย แล้วตอนนี้เราได้บอกไปแล้วว่า x มันมากกว่าเท่ากับลบ5ซึ่งก็คือตรงนี้มันมากกว่าเท่ากับ0มันก็จะออกมาเป็น x บวก5หรือลบ x ลบ5นะครับ แล้วเราก็แก้สมการแต่ละอันไปตามปกตินะ อย่าลืมว่าตรงคอมมานี่คือคั่นด้วยหรือนะครับ แล้วก็อันนี้ออกมาเป็น x เท่ากับ 6 นะครับ หรือ 3x เท่ากับลบ4 x ก็เลยเท่ากับลบ4ส่วน3ดังนั้นเนี่ยเราได้มา 2 อันก็คือ 6 หรือลบ4ส่วน3ที่ผมบอก วงไว้ตรงนี้ก็คือต้องเช็คด้วยนะว่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบ5จริงๆ ซึ่งจะเห็นว่า 6 ก็มากกว่าเท่ากับลบ5เห็นได้ชัดลบ4ส่วน3ก็มากกว่าเท่ากับลบ5ก็เลยใช้ทั้งคู่เนี่ยเป็นคำตอบได้เลยนะครับ ก็ลบ4ส่วน3กับ 6 แค่นี้นะครับ แล้วก็มาดูตัวอย่างที่ 3 นะครับ absolute x ลบ1เท่ากับ 2x ลบ3เนี่ยเราก็ใช้มุกเดิมครับ ตรงที่ว่า ตรงเนี้ย ถึงเขาไม่ได้บอกแต่ว่าเพราะว่าตัวนี้มันเท่ากับ absolute value เนี่ยมันก็เลยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0อยู่แล้วนะครับ แก้ออกมาก็คือ x มากกว่าเท่ากับ3ส่วน2ได้นี้มาปุ๊บไว้รอเอาไว้เช็คคำตอบว่ามันมากกว่าเท่ากับ3ส่วน2จริงไหม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเริ่มแก้สมการต่อได้เลยนะครับ ก็คือมองว่ามันคือ absolute x เท่ากับ a โดยที่ a มากกว่าเท่ากับ0แล้วนะครับ ก็เลยแก้ออกมาเป็น x เนี่ยนะครับเท่ากับ a หรือลบ a ก็แก้ทีละอันนะครับ แล้วเอามายูเนียนกัน อันนี้ก็จะออกมาเป็น x แล้วก็2นะครับ อันนี้ออกมาเป็น 3x เท่ากับ 4 2 กับ4ส่วน3นะครับ แล้วเราจะต้องตรวจว่า 2 ตัวเนี้ยนะครับ มันเข้ากับที่เรา คิดไว้ไหมว่าต้องมากกว่าหรือเท่ากับ3ส่วน2 2เนี่ยมากกว่าเท่ากับ3ส่วน2แน่นอนนะครับ แต่4ส่วน3เนี่ยลบ3ส่วน2เราลบกันดื้อๆได้เนาะ มันก็ออกมาเป็น 8ลบ9ซึ่งคือลบ1ส่วน6ซึ่งน้อยกว่า0ก็คือ4ส่วน3มัน น้อยกว่า3ส่วน2นะครับ ดังนั้นมันไม่ได้มากกว่าเท่ากับ3ส่วน2ก็เลยไม่จริง นะ ไม่จริงก็คือ4ส่วน3ก็ใช้ไม่ได้ ก็เลยใช้ได้อันเดียวคือ2ก็เลยตอบเป็น เนี่ยครับเซตของ2ที่คือคำตอบ คราวนี้เพื่อความรวดเร็วหรือว่าความเข้าใจผมขอยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างที่ 3.5 แล้วกันว่าสรุปว่าถ้าอยากทำเร็วๆเราทำยังไงนะครับ ก็คือถ้ามันมี absolute อะไรแบบ อย่างเงี้ย 4x ลบ7เท่ากับ 3x บวก9เงี้ย จริงๆก็คือเราก็แค่จับตัวเนี้ยมากกว่าเท่ากับ0ไว้ก่อนนะครับ อย่างเงี้ย แล้วเราก็แก้ไปตามปกติก็คือ absolute x มองเป็น absolute x เท่ากับ a เนี่ย ก็จะตอบทันทีว่า x เท่ากับ a นะครับ หรือลบ a แล้วเราก็แก้สมการไปนะ อย่างเช่นอันแรกก็ออกมาเป็น 16 นะครับ อันที่ 2 ก็ออกมาเป็น 7x เนาะ เท่ากับ7ลบ9เป็นลบ2 x เท่ากับ ลบ2ส่วน7ดังนั้นมันจะมีอยู่2อันคือลบ2ส่วน7กับ16แล้วคราวนี้เราแค่ต้องไปตรวจกับไอ้ที่เราทำไว้เนี่ยว่า 3x บวก9มันมากกว่าเท่ากับ0จริงไหม ถ้าจริงก็เอาถ้าไม่จริงก็ไม่เอานะครับซึ่งอันนี้ก็คือถ้าแก้มาคือ x ต้องมากกว่าเท่ากับลบ3อันนี้มากกว่าเท่ากับลบ3อยู่แล้วอันนี้ก็มากกว่าเท่ากับลบ3อยู่แล้วเนี่ยเราก็จะได้ทันทีว่าเซตคำตอบก็คือ2ตัวนี้ แน่นอนว่าถ้าแทนตัวไหนแล้วมันไม่เข้ากับ x มากกว่าเท่ากับลบ3เนี่ยเราก็ตัดตัวนั้นทิ้งไปก็จะได้คำตอบที่ต้องการนะครับก็เลยจบตัวอย่าง 3.5 เนาะ ก่อนที่จะไปข้อถัดไปขอสรุปอีกรอบก่อนนะครับว่าถ้ามันเป็นตัวเลขอย่างนี้เลยเนี่ยมันง่ายนะ ตัวเลขอย่างเงี้ยนะครับเพราะเราใช้ทฤษฎีได้โดยตรงว่า absolute x เท่ากับ a เนี่ยตอบทันทีว่าเป็น a หรือลบ a นะครับก็คือตามเนี้ย แป๊บเดียวเสร็จเลยแต่ว่ากรณีที่ มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าวิธียาวคือใช้นิยามนะออกทุกข้ออยู่แล้วแต่ยาวนะครับ วิธีที่2คือยกกำลังสองทั้งสองข้างแต่ว่าอย่าลืมตรวจคำตอบนะครับส่วนวิธีที่3คือดัดแปลงใช้ทฤษฎีบทได้เลยเพราะว่าเวลา absolute เท่ากับตัวไหนก็แค่บอกว่าตัวนั้นก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0อยู่แล้วแล้วก็ใช้ทฤษฎีบทไปพอได้คำตอบอะไรออกมาก็แค่มาตรวจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมากกว่าเท่ากับ0จริงไหมถ้ามันไม่มากกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ยมันเป็นลบอย่างเงี้ยก็ตัดคำตอบนั้นทิ้งไป ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ0จริงๆก็ใช้คำตอบนั้นได้นั่นเองนะครับก็จบตัวอย่างแบบนี้ต่อไปตัวอย่างอีกแบบคือมันมี absolute ทั้งสองข้างนะครับแบบเนี้ย มี absolute ทั้งสองข้างอาจจะดูงงกว่าเดิมแต่ว่าจริงๆง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเรามีทฤษฎีที่บอกว่าเวลา a เท่ากับ b เนี่ยนะครับก็ได้ว่า a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสอง นะครับดังนั้นเวลาเรามี absolute a เท่ากับ absolute b เนี่ยเรายกกำลังสองทั้งสองข้างได้นะครับ อย่างนี้ แล้วเราก็บอกว่ามันคือ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองแถมคราวนี้มันยังกลับไปได้ด้วยนะครับตรงที่ว่าเวลา a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองเนี่ยมันก็จะได้ว่า ถอดรูทสองข้างเนี่ยออกมาเป็น absolute a เท่ากับ absolute b นะครับก็คือสรุปก็คือเวลามันมี absolute a เท่ากับ absolute b เนี่ยมันก็ equivalent กับ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองนั้นเวลาเรายกกำลังสองทั้งสองข้างเนี่ยสมการมันก็ยังเป็นสมการอันเดิมนะครับไม่ได้มีคำตอบอะไรเพิ่มมาเพราะเป็นสมการเดียวกันก็ที่เหลือก็ทำแบบเดิมนะครับ ก็เอาย้ายมาลบไปเลยนะครับ แล้วก็ท่องสูตรหน้าลบหลังนะครับ แล้วก็หน้าบวกหลัง แล้วก็คิดเลขมาครับลบ 2x แล้วก็ลบ1นะครับ 4x ลบ3เอาลบ1คูณเข้าไป 2x บวก1 4x ลบ3ออกมาเป็น ลบ1ส่วน2 3ส่วน4นะครับ แล้วก็ไม่ต้องตรวจคำตอบก็ได้ ตามที่ผมบอกไปถ้ามี absolute ทั้งสองข้างเนี่ยเรายกกำลังสองทั้งสองข้างเนี่ยหลังจากนั้นแก้สมการไปตามปกติแล้วเนี่ย ก็จะได้คำตอบที่ ตรงกับสมการตั้งแต่แรกได้ด้วยนะครับ เพราะมันคือสมการเดียวกันหมดเลยนะครับ ไปกลับไปกลับได้หมด ก็เลยได้คำตอบแบบนี้แล้วก็ตอบแบบนี้เลยนะครับ ก็จบตัวอย่างที่ 4 แต่ถ้าใครไม่แน่ใจอยากนั่งตรวจคำตอบก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีผลตอนที่เราแก้อสมการเนี่ยเราไม่สามารถมานั่งตรวจคำตอบได้แล้ว เราจะต้องเข้าใจว่ามันเป็น สมการหรืออสมการเดียวกัน ก็เลยไม่ต้องตรวจคำตอบนะครับที่อสมการตรวจไม่ได้แล้ว เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่เวลาแก้อสมการมาเนี่ย เราจะมีอยู่ infinite คำตอบ เราไม่สามารถมานั่งไล่แทนได้นะครับ เราต้องเข้าใจว่า มันคือสมการหรืออสมการเดียวกันนะครับ โอเค ก็จบข้อ 4 นะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับ 3.11 ขอก็คือการแก้สมการจะอยู่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ